อ่ะ ต่อ debug ต่อ นั่น for เนี่ย for มันผิดในตรงนี้อ๋อไม่ถูกเอ้ยไม่ใช่ไม่ผิดถูกแล้ว percent post center post point B point A เอามาหารกัน เฮ้ยมันถูกแล้วนี่หว่า อ๋อนั่น นั่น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 โอ้ยท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นี่ต้องฮาแน่ๆเลยแค่นี้ก็มองไม่เห็น เออ เอา ยังผิดอีกผิดอีก งุดหงิดแล้วเนี่ยเฮ้ย ลาย17ยังผิดอีกเหรออ๋อ distance activeLine average distance อ๋อ distance ผมไม่ควรจะต้องมาเสียเวลาอย่างนี้เลยนะเนี่ย run ผิดที่นี่แหละ for activeLine เท่ากับ1ถึง all vertex post dot count นี่เลาะหมดจนไม่เหลืออะไรแล้วนะเฮ้ย ยังผิดแสดงว่าไม่ใช่ที่นี่ละ เป็นที่นี่ average distance average distance all distance all distance ชี้ด้วย activeLine percent post all distance activeLine อ้าว เฮ้ย activeLine ติดลบเหรอ must be positive number ติดลบได้ไงอะเฮ้ย อ๋อ บ้าจริง เขียนใหม่ดีกว่าเขียนใหม่ดีกว่าเขียนใหม่เขียนใหม่ ไม่รู้ผิดตรงไหนนะ for activeLine เท่ากับ เมื่อกี้ผมได้เท่ากับ1หรือเปล่า เท่ากับ1ถึง all vertex post dot count หน้าขายหน้าจริงเลย อย่างนี้ ทีละอันเนี่ยจะ point B มันควรจะเป็น center post point A มันก็ควรจะเป็น all vertex post ด้วย activeLine เอาแค่นี้ก่อนมันจะผิดไหมไม่ผิด โอเค ทีละอันเลยนะ เปอร์เซ็นต์ post เปอร์เซ็นต์ของ post ที่จะเกิดขึ้น เราก็ต้องเอา average Distance เอามาหารกับ all distance ด้วย activeLine ชี้เข้าไป นะหาเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดขึ้น ไม่ error นั่น แล้วเมื่อกี้พิมพ์อะไรผิดวะ syntax error แน่เลยอะอะไรวะ กี้ทำอะไรผิด for ผิดเหรอ มึน พูดด้วยคิดด้วยมึนเลย อ่ะ ตำแหน่งใหม่ new post ตามสูตรเมื่อกี้นะฮะ เอา point b เอามาคูณกับเอา 1 ที่ไปลบกับ เปอร์เซ็นต์ post ตัวนี้เสร็จ 1 ฝั่ง ก็ค่อยเอาไปรวมกันกับ point A point A เอามาคูณกันกับ percent post percent position นะวงเล็บเอาให้เห็น จริงๆมันคูณกันก่อนอยู่แล้วนะ แล้วก็ค่อยส่งค่าให้ new post แล้วก็ค่อยมาลองสิ point เข้าไปที่ post ของ new post เนี่ย ตำแหน่งใหม่ที่หาเนี่ย จะได้หรือไม่ run ยี่ เห็นไหม เส้นเดิมยังอยู่นะฮะ แต่ว่า new post ถูกกะดูไม่รู้เรื่องเลยเฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ กำหนดไซส์เล็กๆด้วย โจะนี่ เห็นปะ มาดูดีๆ จุดที่เกิดขึ้น นี่ average มันก็มีบางจุดที่มันเลยออกไปนะครับ นี่คือค่า average แต่ถ้าเผื่อผมจะไม่เอา average มาคิดเนี่ย ผมจะเอาเป็น ให้มันหดสั้นให้ sphere ที่เกิดขึ้นเนี่ย มีขนาดเท่ากับ เส้นที่ลากออกมาสั้นที่สุด ผมก็เอาตัวนี้เข้าไปหารแทน ใช่ปะ undo ซะ run นี่เห็นปะ เส้นที่สั้นที่สุดจะเป็นตัวกำหนดความยาว หรือเอ้ย เป็นตัวกำหนดรัศมีของตัว sphere แทนนะ ดูดีๆ จุดพวกนี้อยู่บนเส้นถูกต้องหมดนะครับ อยู่บนเส้นเดะเลย เรียงตัวรูปวงกลม องศาไม่ผิดหลังจากนั้น เลิกลากเส้นได้แล้ว เลิกลากเส้น เลิกจุด แต่จะเปลี่ยนเป็นการเอาตำแหน่งนี้เข้าไปเซตเป็นตำแหน่งของ vertex ใหม่เอง โดยใช้คำสั่ง poly operation set vert set vertex นั่นเอง ใน object activeLine ก็คือ index ของ vertex นั้นๆ ไปยังตำแหน่ง point tree ใหม่ก็คือ new post ใช่ไหมใช่ undo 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 run เงียบไว้อ๋อ มันไม่ยอม redraw ตอนนี้ผมเชื่อว่านะ ถ้าโค้ดผมไม่ผิดเนี่ย มันยังไม่ยอม redraw จอให้ เราต้องแกล้งๆไปขยับจอ เพื่อให้มัน redraw ตัวเองนะฮะ ปิ้งนี่ ถูกต้องแล้ว ถูกแล้ว อ่ะแต่ถ้าเผื่อเราเอา max distance หรือว่าเอา เส้นที่ยาวที่สุดเป็นหลัก เป็นรัศมี ดูนี่โจะ เนี่ยเห็นปะ โอเคนะ โอเคสิ อยากเห็นนะ อยากเห็นนะเส้นเดิมมันยังไง เนี่ย อยากเห็น อยากเห็น ขอลากเส้นอีกทีหนึ่ง for I in all vertex pos เกือบลืม do draw ตั้งแต่ center pos ไปยัง i อยากเห็นเส้นนะใช่ไหม เอาเฮ้ย ไม่ใช่ นี่ run ตอนนี้เราเอา max มาเป็นเกณฑ์ เพราะฉะนั้นเนี่ย เห็นปะนี่น่าจะเป็นเส้น max นะฮะ เห็นป่ะว่าผิว sphere เนี่ย มันเกาะอยู่ตรงเส้น max เดะเลย นี่คือเส้น max โอเคปะ แต่ถ้าเผื่อเอา average เป็นหลัก อย่างนี้ undo ก่อนนะ run sphere ที่ได้ก็คือค่าเฉลี่ยของความยาวเส้นสั้นที่สุดกับยาวที่สุดหารกันนะ sphere ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเผื่อเอา min มาคิด เช่นกัน run นี่ มันเส้นไหนมันจะสั้นที่สุดล่ะ จะเห็นไหมเนี่ย สักเส้นหนึ่งนะฮะ หายากหายากกับเส้นยาว โอเค แล้วแต่ว่าจะเลือกเอาอะไรเป็นหลักนะครับ เอา average มาก่อนแล้วกันกลางๆ นะ อ่ะ หลังจากนี้เนี่ย ถ้าเกิดจะเอาให้มันใช้งานได้จริงๆ เนี่ย เราก็ควรจะให้มัน redraw ให้ด้วย มันใช้คำว่า complete จะได้ไม่ต้องมาขยับเองนะ pled complete redraw โจ๊ะอย่างนี้ run นี่ไม่ต้องมานั่ง redraw เองละ ลากเส้นมันยังเป็นแล้วเนี่ย อย่างนี้ undo run เอาเฮ้ย เฮ้ยมีเส้นยังอยู่เฮ้ย เฮ้ยมีเส้นยังอยู่อะเมื่อกี้ undo ไม่สุดเหรอ เออ เมื่อกี้ undo ไม่สุดแหม ตกใจ run นี่ได้ละ ตอนนี้เราทำ โมเดลให้เป็นทรงนี้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองกับวัตถุอื่น สมมติเป็น ขี้พอต ผมก็จะแก้ตัวนี้ให้เป็น วัตถุปัจจุบันนะฮะไม่ fix ชื่อละ run เห็นปะ ผลลัพธ์มันจะออกมาเหมือนกันนะครับ โอ้ย นี่เลย สวัสนี้ แล้วก็ ผมจะลองใช้ spherify นี่คือผลลัพธ์ที่ได้นะฮะ แต่กับของเรานี่เห็นปะ หน้าตาเหมือนกันเลย นะ โอเคโค้ดผ่านแล้ว รอไป3คลิปแทบเอาตัวไม่รอด <laughs> เหนื่อยจริงเลยอะ แต่อีตอนนั่งคิดนี่เหนื่อยกว่านี้อีกนะ อ่ะ งงสู่ตรงนี้นะผมต้องรีบด้วยอธิบายยาวกว่านี้ไม่ได้อยากสารภาพว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำคลิปนี้มาตั้งคลิปนึงแล้ว ท้ายสุด เครื่องมันค้างลูปผิดก็ต้องนั่งอัดใหม่2รอบเหนื่อยมากเลย แล้วเดี๋ยว ผมจะ ถ้าผมทำได้นะคือตอนนี้ยังไม่เคยเขียนเมลสักครั้งเลยในชีวิตเนี่ยอยากจะลองเปลี่ยนโค้ดพวกนี้เป็น MEL script ดูแล้วดูซิว่าจะทำได้ไหมนะ ก็ ค่อยมาว่ากันนี่ผมมีเกร็ดอย่างเวลาเหลือ ผมพบว่าถ้าเกิดเราเอาค่า distance เนี่ย บรรทัดเนี้ย คือ ลองกลับกัน ให้ค่าเปอร์เซ็นต์มันพลิกเนี่ย แทนที่จะปูดก็จะยุบแทนที่จะยุบมันก็จะปูดนะค่าเปอร์เซ็นต์มันโดน invert กันแล้วอย่างเงี้ยจริงๆมากลับกันตรงนี้ก็ได้ นะฮะก็ มันจะได้ผลลัพธ์อีกแบบ นี้ อ้าวเฮ้ยเจ๊งเลยเว้ย ไม่น่าหาเรื่องอ้อนี่ต้องเป็น poly ก่อน นี่ <laughs> ถ้าดูกับ box เนี่ยอาจจะเห็นง่าย run นี่คือ invert ของ spherify แท้ปะ modifier ตัวไหนในแม่งทำงี้ได้มั้งเนี่ยผมคุ้นๆเหมือนจะมีนะ มันคือ invert ของ spherify ถ้าทำกับ sphere เนี่ยมันจะเป็นยังไงเนี่ย เจาะ เท่าเดิม <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้น sphere invert sphere ได้ sphere เหรอ ช่างมัน อย่างอื่นล่ะ สมมุติว่า ท่อ อย่างนี้ เดี๋ยวหาเรื่องทะลุคลิปอีก ไม่จบไม่สิ้น เป็น poly run <laughs> เฮ้ยมันยุบยุบเข้าไปด้วยเห็นไหมเท่ไหม เป็น invert ของ spherify แค่กลับข้างตัวเลขตัวนี้แค่นั้นเอง เท่จริงๆเลย มี modifier ตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย ลอง run นะ อันเนี้ย spherify ใช่ป่ะ นี่มันเป็นรูนี่มันเป็นอยู่แล้วนะ ถ้าใช้ spherify modifier ต้นฉบับ ก็เป็นรูเหมือนกัน นี่เห็นปะเด็กๆอ่ะ จบแล้วนะครับ ได้ตัวไม่รอด ขอให้โชคดี